ท่านอาจารย์คะจากการศึกษาและจากการฟังพระธรรมเนี่ยทำให้เราเนี่ยพอจะทราบได้ว่าลักษณะจิตประเภทเนี้ยที่เกิดกับเราในขณะนี้เนี่ยเป็นอกุศลจิตแต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่ลักษณะของปรมัตถธรรมที่แท้จริง
เพราะเป็นการคิดนึก เรื่องสิ่งที่มีที่กำลังปรากฏ เช่นขณะนี้ก็คิดจิตกำลังเห็นคือคิดละจิตกำลังเห็นแต่ไม่ได้รู้ลักษณะที่เห็นสภาพเห็นซึ่งเป็นธาตุรู้ธาตุเห็น ไม่ได้รู้ลักษณะนั้นเลย เพราะฉะนั้นการฟังด้วยดีเนี่ยนะคะก็จะทำให้เข้าใจจริงๆว่าถ้าไม่มีความรู้ขั้นฟังเป็นขั้นต้นอย่างถูกต้องการที่สติสัมปชัญญะจะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะในขณะนี้เป็นไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นจะฟังยังไงก็ตามนะคะควรที่จะได้เข้าใจลักษณะของสติสัมปชัญญะ มิฉะนั้นแล้วการเรียนของเราทั้งหมดจะเป็นการจำเพียงชื่อไปทุกชาติเลย และการจำชื่อก็เหมือนกับการศึกษาเรื่องใดๆก็เป็นแต่ชื่อเท่านั้นทุกอย่างวิชาการอื่นทั้งหมดนะคะเป็นบัญญัติเป็นเรื่องราวเป็นชื่อเพราะเหตุว่าไม่ใช่การรู้ลักษณะของสิ่งที่มีจริงๆที่เกิดดับที่ไม่ใช่ตัวตน เพราะฉะนั้นทุกคนก็เห็นว่าเราชอบอะไรใช่ไหมคะเมื่อกี้ก็รับประทานขนมอร่อยๆนะคะแต่ไม่รู้ว่าขณะนั้นเกิดดับ อาทีนวะก็คือโทษของทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดโทษของกามที่เราพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะเพราะไม่รู้ความจริงค่ะว่าสิ่งนั้นเกิดและดับ เมื่อวานนี้ก็ได้พูดถึงเรื่องที่ค่อยๆไตร่ตรองนะคะว่าสภาพธัมมะเกิดดับจริงไหมคะ มีปัจจัยเกิดแล้วต้องดับที่เกิดแล้วไม่ดับไม่มีใครจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามสภาพธัมมะนั้นที่เกิดแล้วดับจริงไหมคะ จริงนะคะเพราะฉะนั้นสภาพธัมมะที่ไม่ปรากฏแต่มีปัจจัยปรุงแต่งเกิดไหมคะ เกิดดับไหมคะดับไม่ปรากฏนะคะและสภาพธัมมะที่กำลังปรากฏก็มีปัจจัยปรุงแต่งเกิดปรากฏแล้วดับไหมคะ ทั้งสองอย่างนี้จะต่างกันยังไง สิ่งที่ไม่ปรากฏแต่เกิดดับก็ไม่เป็นที่ตั้งของความติดข้อง แต่สิ่งใดก็ตามที่เกิดปรากฏเป็นที่ตั้งของความติดข้องและเราจะเห็นไหมคะว่าเสมอกันไม่ว่าสิ่งที่ปรากฏมีปัจจัยเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปสิ่งที่ไม่ปรากฏมีปัจจัยเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เพราะฉะนั้นการเกิดแล้วก็ไม่รู้ความจริงมีโทษแค่ไหน ทำให้ติดข้องตลอดไปในสังสารวัฏค่ะกว่าจะรู้ความจริงนะคะที่จะละเพราะไม่มีใครสามารถที่จะละโดยไม่รู้เพราะเหตุว่าไม่ใช่เราละค่ะไม่มีเรา เป็นธาตุหรือเป็นธัมมะคือจิตเจตสิกที่เป็นนามธรรมจึงสามารถที่จะเห็นถูกเข้าใจถูกในลักษณะของสิ่งที่ปรากฏจากขั้นการฟังการเข้าใจและการที่สติสัมปชัญญะเกิดระลึกรู้ลักษณะของสภาพธัมมะ